อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม มิสเตอร์ฮันเตอร์จอมพรานพาทัวร์ใน อี พี ที่ สิบหก นะครับ เอ่อ Spirit of Amazon วันนี้ เรามาอยู่กันบริเวณเทือกเขาที่มีหมู่บ้านของชนเผ่านะครับ ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ ที่เราเจอหินศิลาล่าสุดนะครับ เอ่อ แผนของวันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินลงใต้นะ มายังส่วนของภาคกลาง แล้วก็คิดว่าจะสำรวจเทือกเขาบริเวณตรงนี้คิดว่าน่าจะมี เบาะแสอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็จะขึ้นเหนือนะ ไปสำรวจตรงนี้ต่อนะครับ อี พี นี้สำรวจดูความพึงพอใจของเรากับเผ่ามูอากีอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ เรายังต้องมีภารกิจอีกมากมายนะครับ ที่จะต้องรีบทำเนาะ ไม่งั้นน่ะ มันไม่ครบพันเนี่ยก็จะลำบากนะครับ เราก็จะไปยังแผนที่อื่น ไม่ได้นะฮะ ต่อให้เราจะทะลุไปอีก แผนที่เดิมของเรา เดี๋ยวเราก็ต้องมาทำตรงนี้ให้มันสำเร็จอยู่ดีนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะเดินทางกันเลยนะครับ นี่ โอเค เราเดินลงใต้เนาะ นี่เห็นไหม โอเค เรากลับมาตำแหน่งที่เราเจอนี่ถั่วบราซิลนี่ ว้าว ที่เราเจอต้นไม้ใหญ่อย่างนี้ดีกว่าเนาะ ว้าว เราเจออาหารครับ กินเลยครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยผมชอบบริเวณตรงนี้มากเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับเนี่ย มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่สามต้นเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม เนี่ย โอ้โห มันแบบ เพอร์เฟกต์มากครับ เราสามารถที่จะหาถั่วบราซิล เราสามารถที่จะหาเห็ดฟ้าได้สบายมากเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ เนี่ยตำแหน่งนี้เลย ตำแหน่งทำเลทองเลย สามสิบเก้า สามสิบ เนี่ยฮะ เนี่ย โอ้โห ตำแหน่งนี้เลยนะ เป็นอะไรที่แบบ work มากนะครับ ป่ะ เดินต่อครับ ป่ะ เมื่อกี้เรามี เราเจอร่องตรงนั้นเราจะเข้าไปสำรวจเขาสักหน่อยนะ ครับนะ นี่มีถ้ำอยู่ตรงนี้นะครับ อืม ว้าว เราเจอ หินศิลานะครับ อ่านเลยนะ
It should be able to fly.
ว้าว ตำแหน่งนี้ครับ นี่ เจอแล้วนะครับ โอเค เราจะเดินตรงไปนะ ร่างกายของเราตอนนี้ขาดน้ำเนาะ อย่างรุนแรงนะ เราไม่มีน้ำดื่มเลย ว่างเปล่า อ๋อ สมุนไพร เอ่อ อะไรบ้าง ให้น้ำได้บ้าง อ่ะ อ๋อ ตัวนี้ให้น้ำได้นี่ ปาล์มเนี่ย ว้าว ปาล์มเนี่ยดีมากเลยนะ ไอ้ขาวๆเนี่ย สามารถที่จะให้น้ำเราได้นะครับ เนี่ย นี่เนี่ย ว้าว เจออีกแล้ว ต้องระวังนะครับ มีสัตว์มีพิษอะไรหรือเปล่า อืม โอเค ไป ไปครับ รู้สึกว่าเราจะเจอถ้ำนะฮะ ว้าว ผมหลอนทุกครั้งเลยเวลาเดิน เพราะผมไม่อยากจะเจอแมงป่องนะ มันจะทำให้เราเป็นหวัด เอ้ย มันจะทำให้เราเป็นไข้ได้นะ ว้าว อันนี้มีทางขึ้นไปงั้นเหรอ ตรงนั้นก็เป็นทางเข้าอีกทางงั้นเหรอ อืม นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่ง อ๋อ เป็นทางทะลุหากันครับ ตรงโน้นกับตรงนี้ นี่ เออ นะ ทะลุหากัน ต่อครับ อืม ทางเข้ามานี้ โอ้โห โอ้โห ทายซิว่าเราเจออะไร โอ้โห โอ้โห ป่ะ จะรออะไรล่ะครับ พี่เขามาต้อนรับเราแล้ว อุ๊ย อื้อหือ หนึ่งคน สองคน โอเค เก็บก่อน อ่ะ โอเค เอาคนนี้ก่อน โอเค ขอกระสุนหน่อยแล้วกัน ไม่มีกระสุนนะ มา มาเลยพี่ โอเค โอ้โห เจอ เจอสองคน โอเค เก็บตัวนั้นก่อน คนนี้เห็นเรา โอเค ว้าว ดูเดือดมากนะครับ แม่ คนป่าอยู่คนละทิศละทางเลยนะ เอ่อ ระหว่างนี้เราก็จะเก็บธนูที่เราพอที่จะขโมยเข้ามาได้นะเนี่ย เพราะเราจะต้องใช้ลูกธนูเขาเนาะ อ๋อ นี่อะไรเนาะ อืม เราเจอทางออกนะ สามทางแล้ว อ๋อ รู้สึกเขาจะมีเพื่อนอีกคนหนึ่ง ง้างเลยครับ เขาอยู่ไหนเนาะ เขาไปนู่นแล้ว อุ๊ย อะไรอ่ะ อือหือ เจออีกแล้ว อือหือ นี่แหละครับ เริ่มยากแล้วนะครับ เวลามาป่าอย่างนี้ทีไรเจอตลอดเลยนะครับ อ้าว เนื้อเน่าซะแล้ว อืม โอเค รีบทำลายกันดีกว่า โอเค เอ่อ ผมคิดว่าผมจะนอนบนหินนี่สักหน่อยนะ มันเลี่ยงไม่ได้แล้วนะครับ หรือผมอาจจะต้องสร้างที่พักสักแบบ ที่พักที่มันแบบธรรมดาไปก่อนนะ เพราะว่าพักนี้ผมรู้สึกว่าฝีมือตกนะ <laughs> โดนเจ้าแมงมุมทำร้ายบ่อยมากเลย ครับ ผมจะต้องสร้างที่พักชั่วคราวแป๊บหนึ่งนะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอเค ล่วงซะ นะครับ เก็บก่อนนะ เราอย่า เอ่อ ปล่อยให้มันทิ้งไว้นานนะครับ เพราะว่าการที่เราเป็นไข้โดยใช้ คือระยะเวลาเนี้ยมันจะดูดพลังงานของเราไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลดไวมากเลยนะ สังเกตไหม มันจะทำให้เราเดินทางต่อลำบากนะครับ ถ้าเรามีพลังงานน้อยนะ เห็นไหมครับเนี่ยผมรีบสร้างอ่าอ่าที่นอนก่อนนะครับ แล้วผมก็จะนอนแป๊บนะไปนอนแป๊บหนึ่ง เราสูญเสียเวลาไปเกือบสองชั่วโมง สามสี่ ชั่วโมง โอเค ร่างกายเราเริ่มฟื้นกลับมาแล้วเนาะ อ่านี่ก็ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ นี่ นะครับจากการที่เรา เจอแมงมุมตัวร้ายนะครับ ทำให้เราลำบากแล้ว อ่าอ่าเดี๋ยวผมทิ้งนี่ก่อนเนาะ มีดนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้แทนที่เก็บไว้ ผมไม่ค่อยได้เฉือนเนื้อเลยนะก็เลยมีดก็เลยเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โดน คนป่านี่โดน โดนซะนะ โอ้โห ระเนระนาดเลยจริงๆเป็นภาพที่น่าแบบ สยดสยองมากนะไป ไปต่อครับ โอ้ ว้าวรู้สึกว่าผมจะเจอ จุดที่เป็น แผ่นศิลานะครับ
This gift was stolen.
นี่ สี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนะครับ นี่ ไปต่อครับ น้ำกินได้ไหมสกปรกห้ามกินนะครับกินแล้วก็ท้องเสียไป เราไปหาแหล่งน้ำอื่นดีกว่า ทำลายนะครับ ว้าวตอนนี้เราเดินมายังบริเวณ ตรงนี้นะครับที่เป็นเวิ้งตรงนี้ เอ่อเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านนี้หน่อยนะ อ๋อโอเค โอเค อ่าไต่ปาล์มสำคัญนะครับไอ้ขาวๆเนี่ยอย่าพลาดที่จะเก็บมานะเพราะว่ามันมีน้ำด้วยนะ กินปาล์มตรงนี้ก็จะเพิ่มปริมาณน้ำให้ร่างกายได้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเพิ่มตั้งยี่สิบเลย อุ้ย รู้สึกว่าเราจะเจอ ผู้บาดเจ็บนะครับนั่นน่ะ ป่ะเราไปอยู่กับเขาก่อนดีกว่าเนาะ คิดว่าเขาน่าจะ ต้องการความช่วยเหลือนะครับ อืมตำแหน่งที่ผมเจอเขาอยู่ที่ตำแหน่ง สี่สิบสาม สามสิบ นะครับเนี่ยณถ้ำแห่งนี้นะฮะ เออ โอเคพี่ ทำไงดีอ่ะ อ่า ผมคิดว่า เราควรที่จะสร้างเต็นท์ไหม เนาะ คิดว่าเราน่าจะสร้างเต็นท์ไว้ตรงนี้ดีกว่า เพื่อที่จะ ทำการ อ่า บันทึกเกมได้นะครับ แล้วก็ เราจะก่อกองไฟบริเวณนี้ หลังจากที่เราช่วยเหลือพี่คนนี้เขาเสร็จนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรายังไม่ช่วยเขาเนื่องจากว่าเราจะอาศัยไฟของเขาใน ในการนำทางตัวนี้ก่อนนะครับ การที่เขามีไฟเนี่ย มันทำให้ อ่า เรา เราปลอดภัยจาก สัตว์ร้ายพวกเสือนะครับ ดังนั้นระหว่างนี้เราจะใช้ไฟพี่เขาก่อน อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้บ้านเราก็ สำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะสร้างกองไฟไว้ข้างๆพี่เขานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราช่วยพี่เขาเสร็จพี่เขาก็ต้องไปแล้วนะครับ เราจะสร้างกองไฟไว้ย่างเนื้อตรงนี้นะครับ เผื่อเรา อาจจะต้องใช้ประโยชน์นะครับ ไป เศษไม้ อ่า ตอนนี้ กองไฟ และก็ฟืน อ่ะ เราเรียกว่าฟืน แล้วก็ที่พักของเราก็สำเร็จแล้ว เราก็จะช่วยพี่เขานะครับ น่า โอเค ว่าไงครับพี่ แค่นี้พอไหม โอเคพอนะครับ อ่ะ เราช่วยพี่เขาได้แล้วเห็นไหมครับ นี่ นะ นี่คือสาเหตุที่ผมจะต้องอาศัยไฟจากพี่เขาก่อนนะ ไม่งั้นป่าก็จะมืดนะครับ นี่ เราดูซิว่าเราพอจะมีอะไรที่พอที่จะทำอาหารได้ไหม ไม่มีนะ ไม่มีเลยเจ้าค่ะ เออ ไม่มีก็ไม่เป็นไร พอดีเนื้อเราก็ที่ล่ามามันก็เน่าพอดีนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ การที่เตรียมตัวไว้เป็นสิ่งที่ดีครับ เนี่ย เราเตรียมไว้บริเวณอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดี เราจะมาร์คพื้นที่เราไว้สักหน่อยเนาะ เพื่อที่จะ อ่า กลับมาจะ จะได้แบบไม่ ไม่ต้องหางานหายากนะฮะ หาใกล้ๆ ต้องเป็นแบบ อ่า อันนี้แหละ อ่ะ นี่ โอเคนะ มาร์คเสร็จแล้วนะครับ เจอกันตรงนี้นะ อันนี้ครับ เป็น เป็นมาร์คเอาไว้ ครับ ระหว่างนี้ อุ้ย เราเห็นอะไรบางอย่างไหม เห็นสีส้มๆไหมฮะ ป่ะ เราไปดูสิ ว้าว เจอแหล่งน้ำด้วย อ๋อ น้ำสกปรกซะด้วยนะครับ
Floating smoke monster?
เราเจอหินตำนานเพิ่มเติมนะครับ บริเวณตรงนี้เนาะ นี่ นะครับ สี่สิบสอง สามสิบ นะครับ เจอหินตำนานนะครับ อืม ป่ะ เดี๋ยวขึ้นเหนือไปต่อสักหน่อยนะ เพราะว่าพลังงานยังเหลือเนาะ ป่ะ ผมเจอดอกลิลลี่นะ ผมรีบเก็บเขาก่อน เพราะว่ามันมีประโยชน์มากนะ โอ้โห เราเจอเด็กครับ ว้าว เราเจอแหล่งน้ำแล้วทุกคน อ๋อ กินก่อนแล้วครับ ไม่ ไม่สนใจแล้วครับ โอ้โห เหนื่อยมากนะครับ แล้วก็จะตักน้ำไปกินไปด้วย ผมคิดว่าผมจะต้องทำภารกิจสำคัญนั่นก็คือพาเด็กตัวนี้คนนี้นะครับ กลับบ้านนะครับ นี่เขาอยู่ตรงนี้ คือเราต้องรีบวิ่งแล้วก็ไปจับตัวเขานะครับ แล้วก็เอาเขามาส่งบริเวณตรงนี้ แต่ที่เราเจอเขาเนี่ยคือบริเวณตรงนี้ฮะ เห็นไหม โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ ปวดหัวมากเลยนะ ต้อง ต้องพามาทางนี้นะ อืม อ่ะ เราก็ต้องจำไว้ก่อนนะว่าตำแหน่งที่หมู่บ้านอยู่คือตำแหน่งไหนนะ คือ สี่สิบเอ็ด สามสิบห้า โอเค ผมจะพาน้องขึ้นไปส่งนะครับ บริเวณตรงโน้นนะ อ่า บริเวณตรงนี้ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบเอ็ด นั่น นั่นความหมายของเราคือเราต้องวิ่งลงใต้นะครับ วิ่งตามครับ กดชิปวิ่งตามเขา แล้วก็แบก นี่ แบกไปเลย สี่สิบเอ็ด วิ่งลงใต้ครับ ดูแผนที่ไม่ได้ด้วยนะครับ ไป ไปครับ อ่าผมกล้าที่จะพาเข้าไปนั่นก็เพราะว่า ผมเนี่ย มีที่พักอยู่ตรงโน้นนะเนาะ มีที่พักอยู่ที่หมู่บ้านชาวเขาเนี่ยเออชนเผ่าเนี่ยก็เลย พาเขาไปได้เพราะว่าพาเสร็จก็สามารถที่จะนอนได้ไง แต่ระหว่างที่วิ่งเนี่ย ภารกิจนี้ค่อนข้างที่อันตรายตรงที่คุณจะไม่มีโอกาสได้ หาสิ่งป้องกันตัวนะครับ ถ้าคุณเจองูเจอเสือเจออะไรคุณต้องวิ่งหนีอย่างเดียว วิ่งลงใต้อย่างเดียวเลยนะเจอบงเจอบึงอะไรก็วิ่งไปนะ โอ้สี่สิบสองแล้วนะครับเราก็ต้องไปทางตะวันออกนะ คือภารกิจพาเด็กกลับบ้านนี่เป็นภารกิจที่ผมไม่ค่อยชอบเลยบอกตรงนะ โอเค เจอกำแพงหมู่บ้านแล้วครับ ไป โอเคเนี่ยแล้วเราก็ต้องพาเด็กมาส่งตรงนี้เห็นไหม นี่ โอ้โห จับแล้ว นี่ กลับมาแล้วนะให้พ่อมันตีนะตีตูดสักทีหนึ่งนะครับ เฮ้ย ระหว่างนี้ผมก็จะกินของชาวเขาไป สังเกตว่าประชากรของเอ่อ ชาวเผ่าจะมากขึ้นนะครับเนื่องจากการที่เรามาช่วยเหลือพวกเขานะครับ เนี่ยนะ ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมอาจจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับโดยแผนของเราก็จะ ขึ้นไปสำรวจตรงนี้นะครับ อาจจะวิ่งวิ่งอาจะสำรวจจากตรงนี้ขึ้นไปนะครับที่เดิม นะครับเนี่ยขึ้นไปเนาะ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับว่าท่านต้องการ ให้ผมนำเสนอหรือต้องการให้ผมเอาคลิปแบบไหน ก็ยินดีนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี ที่สิบหกนี้ขอลากันไปด้วยภาพสวยๆ แบบ สงบสงบสงบนะครับสวยๆของชนเผ่า มูอากีนะครับพอดีผมมานั่งผิงไฟกับชาวเผ่าด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ